เจ๊คะสินค้าตัวนี้เจ๊เอามาขายหรือยังคะลูกค้ามาถามหาเยอะมากเลย
ได้ได้บอกลูกค้านะเดี๋ยวเจ๊สั่งมา
โอเคค่ะเจ๊
อ้ำอ้ำเธอบอกเจ๊แล้วเหรอว่าเธอจะลาออกสิ้นเดือน
ไม่ฉันคุยกับเจ๊เรื่องงาน
เอ้าแล้วเธอจะบอกเจ๊เมื่อไหร่
ฉันมาคิดดูแล้วฉันว่าไม่ออกหรอกอยู่ที่นี่ก็ดีอยู่แล้วอ่ะไม่รู้จะออกทำไม
เจ๊สวัสดีค่ะ
เอ้าชมพู่ไปไหนมา
พอดีมาทำธุระแถวนี้ค่ะ ก็เลยแวะมาซื้อครีม
อุ๊ยคิดถึงไม่ได้เจอนานเลยแล้วพ่อเป็นยังไงบ้าง
ชมพู่มาทำไม
อ้าวมะเมียว
เธอมาทำอะไร
ฉันมาซื้อครีม
แล้วเมื่อกี้เธอคุยอะไรกับเจ๊
เจ๊ก็ถามว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหม ฉันไปเลือกครีมก่อนนะ
ฉันไม่เชื่อ มันต้องพูดเรื่องฉันแน่ๆ ถ้าเจ๊รู้ว่ามันออกเพราะฉันล่ะ
ไปก่อนนะ เดี๋ยววันหน้าฉันมาหาใหม่ เดี๋ยวไปกินข้าวกันนะวันหลังอ่ะ
คิดถึงนะไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
ได้บ๊ายบาย
อ้ำเมื่อกี้ชมพู่พูดอะไรกับเธอ
ก็ทักทายกันตามภาษาเพื่อนอะทำไมหรอ
มันได้พูดอะไรให้เธอฟังไหม
พูดเรื่องอะไร
เธออย่ามาโกหกฉัน ชมพู่พูดอะไรบอกฉันมา
ไม่ได้พูดอะไรอะไรของเธอเนี่ยมะเหมี่ยวฉันไปทำงานก่อนนะ
ฉันไม่เชื่อ มันต้องมาบอกเจ๊กับอ้ำแน่เลยว่าฉันเป็นคนพูดให้มันลาออก ฉันจะทำยังไงดี พวกมันต้องรู้ความจริงแน่ๆ
อ้ำพี่พีคมะเหมี่ยวไลน์มาบอกว่าขอลาออก
ฮะ ลาออก
ลาออกทำไมถึงลาออกอ่ะ
นั่นน่ะสิ
อ้าวเธอวันนี้ไม่ได้หยุดเหรอ
อ๋อไม่ค่ะ
เอ้าออกพรรษาเจ๊ก็ไม่หยุดให้เหรอ
ไม่ค่ะ
อ้าวเจ๊ออกพรรษาไม่ปิดร้านเหรอ
ไม่ค่ะทำไมเหรอคะ
ก็ไม่คิดจะไปทำบุญกับคนอื่นเขาบ้างเลยเหรอ
ก็ว่าจะไปอยู่ค่ะแต่ไม่ได้ปิดร้าน
แล้วไม่คิดจะปิดร้านให้ลูกน้องหยุดไปทำบุญบ้างเลยเหรอ
อ๋อร้านเราไม่ได้มีนโยบายหยุดวันออกพรรษาค่ะ
โอ้ยอย่างงกไปเลยเจ๊ ปีละครั้งก็ให้ลูกน้องหยุดไปทำบุญมั่ง
ทำบุญทำวันไหนก็ได้มั้งคะคุณพี่ไม่จำเป็นต้องวันออกพรรษา
แต่วันออกพรรษาน่ะเป็นวันพระใหญ่นะ ขึ้น15 ค่ำเดือน 11เจ๊ดูสิ
รู้ค่ะ
แถวนี้เขาปิดร้านไปเที่ยวไปทำบุญกันหมด มีแต่เจ๊คนเดียวนี่แหละที่เปิด ตัวเองไม่ไปก็หยุดให้ลูกน้องไป ถามเขาสิเขาอยากไปกันไหมน่ะ รู้จักทำบุญทำทานมั่ง ไม่ใช่จะขายแต่ของอย่างเดียวมันจะได้หนุนโชคลาภเข้าร้าน
ว่าแต่วันนี้คุณพี่ไปทำบุญมาแล้วเหรอคะ
ฉันเข้าวัดทำบุญทุกวัน
ปกติคนที่เข้าวัดทำบุญประจำเขาจะเป็นคนมีจิตใจดีสะอาดไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านนะคะ
เจ๊สวัสดีค่ะ
จ้าซื้ออีหยังก่อนนะ
ชื่อมะเหมี่ยวค่ะ
เป็นคนทั้งใดคนบึงกาฬอยู่บ่นี่คือเว้าไทย
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
คือได้มาไก่แท้ฟังอีสานออกอยู่บ่นี่
ก็พอฟังออกอยู่ค่ะ
ทุกน้องมีอีกบ่นี่
มีสำนาละ
คือบ่สั่งมา
แม่นี่เจ้าคือเอานี่มาเติมจังซีนี่นะ
เอ้าก็มันเบิดก็เอาไปเติมแล้วเนาะ
มันแหน่นโพดมันหลายโพดนี่มาไว้จังสีบ่ได้มันบ่ถือกมองใหญ่เลยเด้อนี่ขอยเจเสือดาขอยดึงนี่นะ
เอากะเจ๊แล้วบอกให้เอามาเติมมาสั่งมาถามหาหมู่ว่า เออเดี๋ยวสิย่างให้ดอกสบู่นี่มันก็เบิดแล้วต้องเติมสบู่ก่อนนี่
เออ สิไปเติมดอกสบู่นะ
ทำไมคนอีสานชอบตะคอกชอบตะโกนใส่กันไม่มีมารยาทเลย
โอ้ยมื้อนี้ขายดีค่ะขายดีแน่ ชมพู่ชมพู่พี่พรมามาเจสิเรียงน้ำมาเร็วมาเร็ว
เจ๊เอาชาเขียวเย็นเด้อ
เอลเอ็ดเย็นเด้อเข้มๆเลย
ฉันทำงานอยู่นี่หูอื้อแน่นอน ตะโกนอะไรใส่กันนักหนา
ถามมาเหมียวในเด้อชมพู่มันสิเอาน้ำหยัง
เรียกเราว่ามันได้ยังไง พ่อแม่เรายังไม่เคยเรียกเราว่ามันเลย
ว่าเหมียวมายืนหยังอยู่นี่ คือว่าหาไปบอกเพิ่นว่าสิกินนั่นหยังมายืนอยู่นี่สิได้สิแตกแล้วมูอยู่ติ
เฮ้ย คนอีสานพูดไม่ดีพูดไม่เพราะตะโกนใส่กันไม่มีมารยาทฉันไม่อยู่แล้วที่เนี่ย ไปเธอกลับอยู่ไม่ได้แล้วที่เนี่ยบ้านนอกมาก
เหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อยกับคนนี่แหละ พูดก็ไม่เพราะพูดแต่อีสานอะไรก็ไม่รู้
เออนะอย่าคิดมาก เดี๋ยวเย็นนี้พี่ช่วยซักผ้า จะได้ไม่เหนื่อย
เออไปกลับอยากพักสมองแล้วได้ยินแต่ภาษาอีสานปวดหัว
ไปวันนี้เอารถเคี่ยงมารับ จอดอยู่นู่น
อุ๊ยตายแล้วจะหมดอายุเดือนหน้า พี่พร
ค่ะเจ๊
อ่ะเจ๊ให้เนี่ยแป้งพับยี่ห้อดีเลยนะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะเจ๊
รีบใช้นะมันจะหมดอายุเดือนหน้า
ค่ะค่ะจะทาทุกวันเลยค่ะเช้าเย็นเลยค่ะ
พี่พรอ่ะเจ๊ให้ทรีทเมนต์
ขอบคุณค่ะแล้วเจ๊ไม่ใช้เหรอคะ
ไม่ค่อยชอบกลิ่นเนี้ยเอาไปใช้เลยค่ะ พี่พรใช้ไหมคะแผ่นมาร์กหน้า
ไม่เคยใช้ค่ะเจ๊
เอาไปลองใช้ไหมล่ะเจ๊ให้ใช้แล้วหน้านุ่มดีนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะเจ๊
รีบใช้คืนนี้เลยนะเพราะมันหมดอายุพรุ่งนี้
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวจะรีบกลับไปใช้วันนี้เลยค่ะ เจ๊คะมีแผ่นปิดตาเขาแถมมาให้พี่ได้ไหมอันนึงพี่อยากได้
อุ๊ยเขาแถมมาเหรอคะ อย่างดีเลยนะเนี่ย พี่พรไม่ต้องเอาหรอกเดี๋ยวเจ๊เอาไปขายมันขายได้
อ๋อค่ะ
พี่พรครีมทามือเอาไหมคะเจ๊ให้
มันใกล้หมดอายุเหรอคะเจ๊
เปล่าค่ะ มันหมดอายุไปแล้วเจ๊เพิ่งเห็นน่ะ จะใช้ไม่ใช้ถ้าไม่ใช้ก็ทิ้งนะ
ค่ะ
ทำไมแม่ไม่เห็นบอกเลยว่าคู่หมั้นของเราคือคนนี้ ชมพู่ เธอชอบมิทีนไหม
อืม
เธอชอบเขาใช่ไหม และเขาก็ชอบเธอ
หนูไม่กล้าหรอกค่ะ เขาเป็นคู่หมั้นเจ๊
ไม่เป็นไร เธอไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะ เจไม่ได้ชอบเขา เขาไม่ใช่สเปคเจ
แต่ว่าผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วไม่ใช่หรอคะ
เจจะจัดการเอง
ชมพู่ครับ
คุณมาทำไม เดี๋ยวแม่คุณก็มาด่าหรอก
ผมจะพาไปกินข้าวเที่ยงครับ
คุณเลิกยุ่งกับฉันเถอะ ฉันไม่เหมาะกับคุณ แม่คุณก็ไม่ชอบฉัน
ผมขอพาไปกินข้าวได้ไหม เดี๋ยวผมจะเลิกยุ่งกับคุณ
ก็ได้ แต่คุณต้องเลิกยุ่งกับฉันนะ
ครับ
นี่มันมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ชมพู่ไปใส่นี่ก็บูจากมาเอาลูกหมูเขาขาดขาแล้วเนี่ยเขาบอกให้ไปหานี่เร็วๆชมพู่ขาดขาแล้วนี่เร็วๆมันขาดขาแล้วนี่สิฟ้าเอาไปนี่
อยู่ไหนมาหานางชมพู่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ๊ยหนูนิวลูกเห็นมิทีนไหมลูก มันได้มาหานางชมพู่ไหม
เจ๊อีชมพู่อยู่ใส่นี่บอลมาเอาลูกมันดูขาก็ขาดอีกแล้วดิ
ชมพู่ออกไปกินข้าวกับมิทีนค่ะ
ไปคุณนายไปน้ำหามันหาเห็นแล้วเอาลูกให้มันพร้อมมันสิฟ้าไปเลยว่าท่านเวลานี่ขาดขาอยู่นี่
นี่ยายพรหลานแกแกจะมาให้ฉันทำไม กลับมาเอาหลานแกเดี๋ยวนี้เลยนะ
ร้านนี้แหละค่ะเจ๊
หนู คนชื่อชมพู่อยู่ไหมจ๊ะ
ชมพู่ยังไม่มาทำงานนะคะเดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะมา
ไปก่อนนะแม่ ไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
สิมาเครียดอีหยังอยู่นี่ มันบ่มีเงินให้มึงก็บ่ต้องคบมันก็ถูกแล้ว ไปเบิกเงินมาให้กูพุ่นน่ะเนี่ยมันสิต้องจ่ายต้องใช้สิไปคิดว่ามันให้อีหยังผู้บ่าวนั่น
อ๋อ นั่นไงชมพู่มาพอดีเลยค่ะ
เจ๊ เอ้อกูไปแล้วเลิกงานแล้วอย่าลืมเบิกเงินมาให้กูเด้อกูไปแล้วฟ้าวแล้วฟ้าวฟ้าว
เจ๊สวัสดีค่ะ
ชมพู่คุณผู้หญิงคนนี้เขามารอนานแล้ว
สวัสดีค่ะ มีธุระอะไรกับหนูไหมคะ
เธอใช่ไหมที่ชื่อชมพู่ ลูกเยพร
ใช่ค่ะ
เจอตัวก็ดีละ แม่เธอมากู้เงินฉันแล้วไม่จ่าย
จริงเหรอคะ แม่กู้ไปเท่าไหร่คะ
3 เดือนที่ไม่ได้จ่ายรวมทั้งต้นทั้งดอกเป็น 99,999 บาท
ฮะ
นี่ถือว่าฉันเนี่ยใจดีมากเกินไปแล้วนะ ฉันให้เวลาอีกแค่3 วัน ถ้ายังไม่มาจ่าย ก็เตรียมตัวไปนอนสะพานได้เลยนะ
แม่
เอ้าชมพู่เป็นไรนี่
มิทีนแม่ชมพู่ไปกู้เงินมาเกือบแสน เธอต้องช่วยชมพู่นะ
นะครับ ผมกวดช่วยครับ
ไม่ต้องไปนั่งพักไปเดี๋ยวก็ปวดหัวอีก
ผมอยากช่วยคุณช่วยชีวิตผมไว้ ให้ผมตอบแทนคุณบ้างนะครับ
โอ๊ย ปวดท้องจัง
คุณเป็นอะไรไหมครับ
สงสัยจะปวดท้องกระเพาะน่ะ
แล้วคุณยังไม่กินข้าวเหรอครับ เดี๋ยวผมไปซื้อข้าวให้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คุณอย่าดื้อสิ เห็นไหมไม่กินข้าวมันเป็นแบบนี้อ่ะ ผมไปซื้อข้าวให้นะ รอสักแป๊บนะ ฮะนิวครับ กินข้าวแล้วกินยานะ มียาให้ด้วย
ขอบคุณนะ คุณพอได้แล้วนั่งพักก่อนทำตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมทำได้อยู่ครับคุณพักเถอะผมเป็นห่วง นิวทำอะไรอยู่ครับ
เรากำลังให้เพื่อนช่วยตามหาญาติให้คุณน่ะ
ไม่ต้องหรอกครับ
ทำไมคุณไม่อยากกลับบ้านเหรอ
ผมไม่อยากไปจากคุณหรอก
สมชาย ประกาศลงโซเชียลให้หมดเลยนะ ถ้าใครหาลูกชายฉันเจอ ฉันจะให้รางวัลอย่างงาม
คุณซื้ออะไรนี่
ก็มาเหมียวไง นี่คุณจำเมียตัวเองไม่ได้หรือไง
ฮะมะเหมียว โอ้ยปวดหัว โอ้ยปวดหัว
มิทีนมิทีน
ปวดหัว โอ้ย ที่นี่ที่ไหน เฮ้ย นี่บ้านเรานี่ เราจำทุกอย่างได้แล้ว
มิทีนฟื้นแล้วเหรอ
มะเหมียว
เธอจำเราได้แล้วเหรอ
จำได้ แล้วเราก็จำได้ด้วย เธอไม่รักเรา
เราขอโทษ
ไม่ต้องหรอก เราจะกลับไปหานิว
มิทีน อย่าทิ้งเราไปนะ เราขอโทษ
เราไม่รักเธอแล้ว เราจะไปหานิว
เราท้อง
ฮะ
เราท้องได้3 เดือนแล้ว เธอจะทิ้งเรากับลูกไปอย่างนั้นเหรอ
นิว
มิทีน เธอกลับมาหาเราแล้วใช่ไหม
เราขอโทษนะ เราต้องกลับไปหาดูแลครอบครัว
ไหนเธอบอกว่าจะไม่ลืมเราไง
มะเหมียวท้อง ลูกเราต้องมีพ่อ เธอก็ยังอยู่ในใจผมเสมอนะ
พี่มิทีน
น้องชมพู่
รอนานไหม กว่าจะแอบออกมาได้ พี่รู้ไหมว่าหนูปีนรั้วโรงเรียนออกมาเลยนะเนี่ย อุ้ยเจ็บขาหมดเลย
ไม่เป็นไรนะ น้องชมพู่ เดี๋ยวนอนพักแล้วก็หายนะฮะพี่ปูสาดกับหมอนไว้แล้ว นอนได้
อุ๊ย พี่มิทีนกี่โมงแล้วอะ
บ่าย 2:40แล้ว ลุกได้แล้ว
ฮะ หนูต้องรีบกลับแล้ว เดี๋ยวแม่จะมารับแล้ว
เดินดีๆนะ ชมพู่ พี่เป็นห่วงนะ รู้ไหม เข้าใจไหม
หนูไปก่อนนะ เดี๋ยววันหลังมาหาใหม่ แม่ หนูถ่าอยู่ร้านเครื่องสำอางเด้อ หมู่ชวนมาซื้อครีม จ้า จ้า
ไปชมพู่ แม่มาแล้ว
แม่
เอ้า คือว่ามากับหมู่ ใส่ละหมู่
หมู่กลับไปแล้ว กลับไปว่าหั่น
แล้วเป็นหยังคือใส่ชุดนี้ คือบ่ใส่ชุดนักเรียน
ครูพาเฮ็ดกิจกรรม ชุดมันเปื้อน ก็เลยได้เปลี่ยน
บ่
ป้าๆ เมือแม่ เรียนเมื่อยก็เมื่อย การบ้านก็หลาย
น้องมีลิปสีสวยๆไหม
นี่ค่ะลิป
มีสีชมพูอ่อนๆไหม
ลองได้เลยค่ะ
น้อง พี่อยากได้ลิปสติก
ค่ะ ลูกค้าอยากได้ลิปสีประมาณไหนคะ
อยากได้สีชมพูอ่อนๆน่ะ
ชมพูอ่อนนะคะ เดี๋ยวหนูดูให้ค่ะ นี่ค่ะลูกค้า ตัวนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ เหมาะกับลูกค้าเลยนะคะ
ก็สวยดีนะ แต่ว่าอยากได้สีอ่อนๆกว่านี้
อ่อนกว่านี้เนาะ ได้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ชมพูอ่อน
สวยดีนะ แล้วมีสีแดงไหม
ตัวนี้จะเป็นแดงช้ำค่ะ แดงสวยมาก ตัวนี้ชอบไหมคะ
เออ สวยสวยสวย แล้วส้มล่ะ ส้มมีไหม
อันนี้จะเป็นส้มอ่อนๆนะคะ หนูว่าสีเนี้ยเข้ากับหน้าคุณพี่นะคะ ดูละมุนมาก
แล้วแท่งเท่าไหร่อ่ะ
แท่งละ 169 ค่ะ คุณพี่รับเป็นสีไหนดีคะ
แท่งละ 169 เลยเหรอ ทำไมแพงจัง
ยังไม่รับก็ได้นะคะ
เออ งั้นเอาสีนี้มาแท่งหนึ่งก็แล้วกัน
พี่นิว ทำไมยอดขายของพี่นิวแต่ละเดือนเยอะจัง